สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นกลมหลังครุฑนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ สำหรับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์หน้าบล็อกนี้ก็จะเหมือนเหรียญรุ่นดวงใจนะครับ เหรียญรุ่นนี้รู้สึกว่าจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นครุฑแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้เลยนะครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้ขอบตัดไม่ค่อยชัดเลยนะครับ แต่ก็พอดูได้อยู่นะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ไม่ค่อยมีรายละเอียดมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ